มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ บ้านสมสะอาดนาดี ตำบลพรสวรรค์ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ส่งงัวแม่สาวแดงๆครับลงมื้อเช้านี้ มาฮอดบ้านคุณพ่อคุณแม่สินำงัวไปไปลงนาครับ ไปลงอีกจุดหนึ่งครับ นี่แดงๆครับแดงๆเลย นี่หลังจากโทรมาหลายสายครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อนำทางครับ อยู่นี่กะคุณแม่ก็ตัดผานำครับ นี่คุณพ่อขี่มอเตอร์ไซค์นำทางเลยโกโก้เลย ใจแว่นตาคนละอันเลยบัดนี้ <laughs> จุดยอดจุดยอด เดี๋ยวนำทางบ่าวตึงไปลงหน้าครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวตามไปครับ มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆไปเลย ทะเบียนเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวโชว์เพื่อหมานคุณพ่อคุณพ่อสอทอ <laughs> คุณพ่อสอทอเด้อุดหนุนงัวกับบ่าวตึงมื้อนี้ครับสอทอวินัยนะพ่อเนาะไปนำทางพ่อจวด ไปเรื่อยๆครับ พี่น้องครับไปลงหน้าครับ บางหันเป็นบ้านเพิ่นครับบ้านคุณพ่อสอทอวินัยครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับบ่าวตึงเดินทางมาส่งงัวครับ เป็นแม่สาวแดงๆลูก เค เอฟ หกแปด หลังจากโทรมาหลายสายครับ เดี๋ยวเบิ่งตอน งัวลงรถครับบัดนี้ครับ ไป
อ่าเราออกมา
ฮอดแล้วฮอดแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆย่างย่างไว้เฮ็ดได้นี่ อุ้ยเขามางามแท้พี่น้อง มีแต่ห่วง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาสิพาคุณพ่อแล่นเด้นี่ จับจับสั่นๆก็ได้พ่อ <laughs> เห็นหมู่ก็อยู่ดอก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ พูนมีหมู่อยู่เด้งัวมันมักหมู่เอาออกจากหมู่ตัวคู่เก้าพัน ปล่อยใส่น้ำกันเลยอยู่หั่น
ยังกินยังกินเดี๋ยวให้เอาให้เอาให้เดี๋ยว
นี่
อยู่นี่ล่ะลูกหลาอยู่นี่เด้
สองตัวนั้นท้องอยู่บ่พ่อ
ความจะนั่น
ตัวหนึ่งนั่นบ่แน่ใจ
ตัวนี้บ่แน่ใจ
โอ้ตัวนั้นท้องของแท้แล้วนั่น
แม่นตัวนี้บ่แน่ใจมันเซิงแล้วแต่ว่ามันบ่ขึ้นจักเที่ยเลย
ตัวนี้บ่
ตัวนี้สมละจักเดือนนี่ ตัวบ่แน่ใจนี่
สมสมหลายเดือนแล้วเด้แต่ว่ามันมันคือจัง
มันคือเป็นจังซี่สันนี้เบิ่งกันน่ะบ่ถึงมันเป็นจังได
มัน มันอาจมันอาจมันอาจสิบ่ท้องเนาะ <laughs>
นั่นล่ะนี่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 ตัวนี้
ก็คิดว่านี่ล่ะเพราะว่ามันบ่อาจจะท้อง
อาจว่าสมสมหลายเทื่อละติ
สมเพิ่งโถสม แต่ว่ามันคือบ่ขึ้นสันนี้ นี่มันบ่ขึ้นแม่นี่แม่
นี่
ผ่านรอบแล้วมันก็บ่ขึ้นมันเป็นจังได
งัวแม่สาวบ่ครับ
แม่น
หรือได้ลูกมาแล้ว
แม่นแม่นหัวแม่สาว
อู้ตัวนั้นคือท้องใหญ่แท้
อันนั้นนี่ทศพลเพิ่นสิออกเพิ่นสิคลอดแล้วตัวนั้น
เดี๋ยวนั้นก็สาวลูกทศนั่นละลูก ทศ
เสียกบ่คล่องเสียกบ่คล่องขาบ่มีผู้เฝ้าบ่
ทศพลลูกทศพล ไหน
มีผู้เฝ้าบ่
พ่อนี่ล่ะมาบ่บ่คลองดอก
พอมาอยู่พ่อก็นอนอยู่พี่
ย้านเสียกของขากัน
นอนอยู่พี่ตลอด
อืม
อยู่พี่เพิ่นก็เข้าเมียเฮ็ดงาน
นี่อู้ สีเข้มๆเลยอีหล่าสีเข้มๆอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวหาหญ้ามาให้กินอยู่นี่มีหญ้ากินเด้อยู่กับบ่าวตึงบ่มีหญ้าเด้
ที่นี่มีปลาหญ้าอยู่ปลาหญ้าสองหม่องสามหม่อง
<laughs> โอ้ ตัวนี้ห้าสิบห้าสิบจักท้องบ่ท้องแต่ตัวนี้ของแท้นี่
จ้ะ
ทศพลเพิ่นสมทศพลไว้
จ้ะแม่
แปดเดือนแล้วบ่แม่
แปดเดือนเจ็ดแปดเดือนนี่แหละเพิ่นสิคลอดแล้วไว้ๆนี่ล่ะ
โอ้ เจ็ดแปดเดือนแล้ว
แต่ว่าอีนี่นี่มันมีปัญหาล่ะมันก็บ่ขึ้นจักเที่ย
โอ้
แปลกอยู่
สมสมได้จักเดือนแม่
จังว่าว่าเอ้า โอ้บ่แม่นสิสูสีกันอยู่บ่เนาะพ่อสี่เดือนห้าเดือนแล้วนี่เนาะ
โอ้
แต่มันบ่แม่นมันบ่อันนี้
สงสัยสิบ่ท้องซะแล้ว
เอามันคือบ่ขึ้นซั่นเด้อบ่าวตึง
บางโตสมไปแล้วอันฮอดมื้อสิออกมาขึ้นก็มีเด้อแม่
นั่นแหละ
มันแล้วแต่งัวมันคือหยุดไปโดนแท้จังวะ แล้วแต่งัวครับ บรรยากาศรอบๆครับ ลมว่อยๆ
เพราะว่ามันอันนี้อยู่นี่บ่นี่มัน บัดนี้ว่าคันมันบ่คันมันบ่ติดมันคือบ่ขึ้นซั่นดอกความหมาย
อ้าวกินหญ้าอีหลากินหญ้า หญ้ามีพร้อม นี่โอ้ยได้มักปานหยังเลยมัน มีทางอ้วนทางพี่แล้วอยู่กับคุณพ่อเลี้ยงดีเด้พุ่นน่ะ อยู่นี่บ่มีตัวจ่อยจักโต
บ่อึดดอกหญ้า เอาออกวางสาม
กินหญ้าก่อนอีหลากินหญ้าก่อน
เอาออกสามตัวนั่นก็เซิงเซิงบ่ติดกับกับ
โอ้
ทั้งหมดสิบสองตัวทั้งหมด
แถวนี้ก็มีนายฮ้อยมาซื้ออยู่แม่นบ่แม่
นี่นี่
อืม
ยังหอยหลายโพด
ตัวนี้คันบ่ท้องก็เขาก็อ่านเป็นเนื้อแล้วเนาะคันเขามาซื้อก็ได้
แม่น ถ้าเป็นเนื้อ
พู้นน่ะหญ้าบ่อึด อยู่นี่ละอีหละอยู่หม้องดีแล้ว
เอออีหล่าอยู่ค้ำอยู่คูนนี่ล่ะลูกหล่ะ
เออค้ำคูณนำแม่
อยู่นำหมู่
เฮ็ดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
แม่น
อังลางอังลาง
นี่ไหม ยังบอกว่าอ้าวมันสิบ่ได้ขายมันบ่ซั่นเดะคันมันบ่อันนี้ คันมันคันมันบ่อันนี้แหม คันมันบ่ติดข้อยสิบ่ได้ขายออกว่าซั่นเดะนี่
โอ้ยเอาแม่ม่านของผมดีกว่า
ฮะ
เอาอีแม่ม่านของผมนั่นท้องแท้เจ็ดเดือนแล้ว <laughs> อาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวบ่าวตึงเดินทางกลับก่อนครับขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อหลายๆครับอุดหนุนช่องบ่าวตึงปทุมราชครับ หวังว่าโอกาสหน้าอาจสิได้มาอีกครับถ้าคุณแม่มักก็สิโทรมาอีก <laughs>
ห้ำตัวมือแรงเดี๋ยวห้ำให้แล้ว
โอ้มีฮ้อนห้ามกินโอ้
มีมีหลายอย่าง
คากปานหยังแหละอุ้ยเนื้อหนังมาโพดแท้พุ่นนะ โพดแห้ง หนังเฟียนยุบๆเลย งามงามงามสุดยอด กินยาก็เก่ง